ค่ะก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เรื่องทศนิยมนะคะ วันนี้ก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดกันนะคะ ข้อแรกจงเขียนเป็นทศนิยมนะคะ เดี๋ยวมาดูข้อแรกเลยค่ะ ข้อแรกเฉลยนะคะก็คือ 1.2 ข้อ 2 นะคะ 2.5 ข้อที่ 3 45.9 ข้อที่ 4 78.26 ข้อที่ 5 789.248 ข้อที่ 6 102.4001 และข้อสุดท้ายนะคะ 78.0068 ค่ะ แบบฝึกหัดข้อต่อไปเลยนะคะ จงเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะ ข้อแรก 8.2 เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้ก็คือดังนี้ค่ะ 8.2 ข้อที่ 2 5.009 ขออภัยค่ะ 5.009 นะคะ ก็เขียนได้อย่างนี้ค่ะ 5.009 ข้อที่ 3 201.10 ก็เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมก็คือ 201.10 หรือจะเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือ 201.1 ค่ะ 37.151 นะคะ นี่ค่ะ 1,052.345 ก็เขียนในรูปของทศนิยมได้อย่างนี้นะคะ ข้อสุดท้าย 4,200.2945 ค่ะ ก็เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้ดังนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูแบบฝึกหัดชุดต่อไปค่ะ จงเขียนทศนิยมต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปของการกระจายนะคะ คลิปที่แล้วก็สอนไปแล้วนะคะ ว่าการกระจายทศนิยมเราก็จะใช้เลขค่าประจำหลักมาช่วยในการกระจายนะคะ อย่างข้อแรก 00.25 นะคะ สังเกตว่าเลข0ข้างหน้าไม่มีค่า เราก็นำเลข 2 กับเลข 5 มาคิดนะคะ ก็ 2 ก็คืออยู่ในหลักส่วน 10 มีค่า 0.2 5 อยู่ในหลักส่วนร้อยก็คือมีค่า 0.25 ก็เขียนในรูปของการกระจายได้ก็คือ 0.2 บวก 0.05 ค่ะ ข้อ 2 458.490 เขียนในรูปของการกระจายได้ก็คือ 400 บวก 50 บวก 8 บวก 0.4 บวก 0.09 ข้อนี้นะคะเราสามารถตัดสูตรทิ้งได้เลยค่ะ เพราะว่า 0.490 กับ 0.49 ก็มีค่าเท่ากันนะคะ ข้อที่ 3 78.145 เขียนอยู่ในรูปของการกระจายได้ก็คือ 70 บวก 8 บวก 0.1 บวก 0.04 และบวก 0.005 ข้อที่ 4 00.0125 ข้อนี้ก็เหมือนจะยากนะคะ ก็คือว่า เป็นทศนิยม 4 ตำแหน่งก็ศูนย์ข้างหน้าเช่นกันค่ะ คือไม่มีค่าก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายได้ก็คือ 0.01 บวก 0.002 บวก 0.0005 ค่ะ โจทย์ข้อต่อไปนะคะ เลขโดดที่ขีดเส้นใต้ต่อไปนี้อยู่ในหลักใดแล้วก็มีค่าเท่าใดนะคะ ข้อ 1 เลข 5 จะสังเกตได้ว่าอยู่ในหลักหน่วยก็คือมีค่าเท่ากับ 5 ข้อ 2 9 ค่ะ 9 อยู่ในหลักส่วนร้อยมีค่า 9 ส่วน 100 นะคะ หรือ 0.09 ข้อ 3 9 อยู่ในหลักร้อยมีค่า 900 ข้อ 4 2 อยู่ในหลักส่วนพันมีค่า 2 ส่วน 1,000 หรือ 0.002 และข้อสุดท้ายนะคะ 3 อยู่ในหลักสิบมีค่า 30 ก็สำหรับบทนี้นะคะ ก็ขอจบการเฉลยแบบฝึกหัดเพียงเท่านี้ค่ะ